อัสสลามุอะลัยกุม สวัสดีค่ะ ซาร่า จิวเวลรี่ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ ชิ้นงานนี้เป็นชิ้นงานเล็กๆ น่ารักค่ะ ใส่ได้ 2 หน้าด้วย 3,500 บาทเท่านั้นนะคะ น้ำหนักชั่งรวม 0.87 กรัมค่ะ ทองคำยิงเปอร์เซ็นต์คอมพิวเตอร์มาได้ที่ 63.06% ค่ะ ชิ้นนี้จะเป็นงานพลอยนะคะ เป็นงานพลอย ใส่ได้ 2 หน้า ทับทิม ไพลิน เพอริดอต ไซส์อยู่ที่ 1 เซนนะคะ แล้วก็ความยาว 1 เซนกว่าๆค่ะ ต่อมาค่ะ เรามาดูกันทั้งสองหน้าเลยงานใหม่เอี่ยมใหม่กริบนะคะ นี่ ใส่ได้ 2 หน้าราคาสุดคุ้มเพียง 3,500 บาทเท่านั้นค่ะ เป็นงานค้างตู้นะคะ จากร้านทองค่ะ ก็ตอนนี้คุณยังได้ราคาดีๆเดิมๆอยู่นะคะ สนใจก็ทักได้เลยค่ะ 3,500 บาททำไม่ขึ้นค่ะ จะเป็นจี้แอปเปิลทับทิมนะคะ จี้แอปเปิล 4,800 บาท 1.58 กรัม ทองคำยิงเปอร์เซ็นต์คอมพิวเตอร์มาได้ที่ 66.25% ใส่ได้ 2 หน้าเช่นเดียวกันค่ะ ต่อมาค่ะ เรามาดูนี่ด้านหลัง ทับทิมสวยๆเลยค่ะ ใส่ได้ 2 หน้า พองๆ น่ารักนะคะ 4,800 บาทเท่านั้นค่ะ ก็ถ้าเกิดว่าเทียบกับไม้บรรทัดนะคะ 1.6 นะ 1.7 นะคะ 1.7 เซน ก็ไม่เล็ก นี่ค่ะ 1 เซนครึ่ง 4,800 ใครชอบบ้าง ใส่ได้ 2 หน้า แอปเปิลทับทิม สนใจทักได้เลยค่ะ สร้อยข้อมือทองคำลงยาค่ะ ชิ้นนี้น้ำหนักดีนะคะ 7.41 กรัมค่ะ ทองคำยิงเปอร์เซ็นต์มาได้สูงเลย 87.73% ค่ะ 19,800 บาทเท่านั้นนะคะ ความยาว 16 เซนค่ะ ต่อมาเรามาดูกันใกล้ๆค่ะ งานแบบนี้เป็นงานหายากแล้วก็มีมูลค่าเพิ่มในตัวของเขาอยู่ตลอดนะคะ ลงยาแบบงานโบราณข้างในก็จะเป็นโซ่ทองนะคะ ข้างในก็จะเป็นโซ่ทองคำร้อยทอง ทองร้อยทองนะคะ ลงยาสีเข้มสวยดี เขียวน้ำเงินแดง งานสวยค่ะ งานสวยค่ะ แล้วก็ตะขอก็ใหญ่ดีนะคะ ตะขอก็นิ่มดีค่ะ ตะขอนิ่มดี ชึบ เม็ดประคำลงยานี้ไซส์ไหนไซส์อยู่ที่ประมาณ 6 มิลโดยประมาณนะคะ สวยงามสุดคุ้มค่ะถ้าอยู่บนข้อมือเราก็จะประมาณนี้เลยงานแบบนี้ค่อนข้างหายากนะคะเพราะว่าเป็นงานฝีมือแล้วก็เป็นงานขึ้นมือค่ะงานเครื่องทำไม่ได้นะคะงานปั๊มงานฉีดทำไม่ได้เพราะว่า งานอย่างนี้ต้องใช้ความละเอียดต้องใช้มือนะคะแล้วก็เป็นการร้อยทองร้อยทองค่ะเขาเรียกนะเนี่ยค่ะ นี่ เปอร์เซ็นต์ทองสูงด้วยสุกนะคะ 87.73% ใครชอบทักได้เลยมีน้อยค่ะ หายาก ข้อมือตุ้งติ้งนะคะชิ้นนี้จะเป็นงานสามกษัตริย์ค่ะเป็นงานอิตาลีมีตอกอิตาลีนะคะมาในราคาส่งค่ะเพียง 15,500 บาทน้ำหนักชั่งรวม 4.84 กรัมทองคำยิงเปอร์เซ็นต์คอมพิวเตอร์มาเพียบๆเลยนะคะพิมพ์มายิงมาให้หลายจุดเลยค่ะอันนี้จะเป็นกุญแจ ก็โดยรวมแล้วก็คือ 75% นั่นเองนะคะนี่กุญแจยิงเปอร์เซ็นต์มานี่นะคะ ต่อมาเดี๋ยวให้ดูนะเดี๋ยวให้ดูความยาว 16.5 เซนต่อมาเดี๋ยวให้ดูว่ายิงเยอะมากก็คือโดยรวมโดยประมาณก็คือ 75 เซนนั้น 75% นั่นเองอันนี้เป็นหัวใจ AU 75.27 อันนี้จะเป็น แม่กุญแจ 70.85 75.86 อันนี้ก็น่าจะเป็นแม่กุญแจเหมือนกันแต่มันจะมีสองสีอันนี้จะเป็นห่วงนะคะ AU ก็คือทอง 75.31 ยิงมาให้เพียบๆโดยรวมแล้วก็คือ 75% อันนี้ค่ะ นี่ กามปูแล้วก็จะมีตอก อิตาลีนะคะทองอิตาลีค่ะ ตรงนี้เจ้าของเดิมเขาไปต่อความยาวมานะคะแล้วก็ยิงเปอร์เซ็นต์มาแล้วก็เป็นทองเช่นเดียวกันตรงนี้เป็นทองขาว แล้วก็อันนี้ ทองคำ จะมี white gold ด้วยนะคะ white gold เนี่ย pink แล้วก็อันนี้ pink gold จะเป็น pink gold อันนี้นะคะ พอจะเห็นนะ หัวใจดวงโตเลยอะดวงโตแล้วก็พองๆเลยนะคะแล้วเวลาใส่ระวังด้วยระวังกระทบเดี๋ยวหัวใจจะแบนไหมไม่แน่นะไม่แน่ใจนะคะก็ระวังกระทบด้วยนะคะอันนี้ฝากเตือนไว้ก่อนนะเผื่อเผลอลืมตัวไปเคาะโต๊ะอะไรอย่างนี้นะคะ ท่านใดที่ชอบงานน่ารักน่ารักราคาคุ้มๆ 15,500 ลองพิจารณาดูหัวใจเยอะโตมากเลยและเป็นงานสามกษัตริย์อิตาลีนะคะเป็นอะไรที่ดีงาม 16.5 เซน ใส่แล้วก็สวยเก๋ประมาณนี้ เวลาเราใช้เนี่ย ถ้าเกิดว่าเราข้อมือเล็กกว่า 16.5 เราก็สามารถล่นได้นะคะ เดี๋ยวนาจะลองร่นให้ดูนะ แล้วก็เช็คสปริงกันเลย สปริงก้ามปูดีนะคะ ยังไม่สึกไม่อะไรอะสมมติอันนี้นอกสุด นอกสุดจึ๊บใส่ได้ปกติ ต่อมาเราจะใส่แบบ ช่วงนี้น้ำหนักลดใส่ห่วงอื่น ก็ใส่ได้นะคะ จะใส่ห่วงไหนก็ได้ งานน่ารักมากเลยอะงานน่ารักมีทั้ง pink gold white gold แล้วก็ yellow gold นะคะ แล้วก็ราคาดีดี สนใจชิ้นนี้อิตาลีนะคะ ซึ่งจะเจอน้อยมากเลยที่เป็นสร้อยมือ ถ้าคุณชอบทักได้เลยค่ะ แล้วอีกอย่างหนึ่งนะคะ เหล่านี้เนี่ยสามารถทำเป็นจี้ได้ด้วยถ้าต่อไปแบบว่าเราเบื่อเราอะไรนะ อันนี้ก็คือใส่เป็นสร้อยเดี่ยวได้สร้อยมือ และอันนี้ทำจี้ได้นะ งานเหล่านี้ทำจี้ได้ด้วยนะคะ เผื่อต่อไปจะแปรรูปหรืออะไรนะ ก็แล้วแต่นะคะ เดี๋ยวเรานี่แปรรูปได้ด้วย นี่เลย แต่อย่างนี้รับไปใส่สวยๆอย่างนี้ไปก่อนนะคะ ต่อไปถ้าจะแปรรูปก็ค่อยว่ากันอีกทีหนึ่ง งานสวยงานเก๋ราคาดีๆ สนใจทักได้เลยค่ะ คอทองขาวอิตาลี ลายนี้จะเป็นลายที่ถือว่าเป็นลายทนลายหนึ่งนะคะ เพราะว่าจะเป็นลายก้านลวดนิ่มค่ะ 7,900 บาท 2.62 กรัม อันนี้ราคาเก่านะคะ ยังไม่อัพตามราคาทองปัจจุบันที่ 51,000 กว่าบาทแล้วนะ แล้วเป็นทองขาวด้วยค่ะ ซึ่งทองขาวเนี่ยปกติจะแพงกว่า yellow gold นะคะ 70.64 กรัมค่ะ ยิงเปอร์เซ็นต์คอมพิวเตอร์มาได้นะคะ ความยาว 16 นิ้วค่ะ ท่านใดที่มองหาสร้อยคอเส้นเล็กๆ ไม่ล่อตาผู้ไม่หวังดีนะคะ แล้วก็เป็นลายที่ลายทนพูดง่ายๆ ลายทนนะคะ ฝากพิจารณาเส้นนี้ได้เลย 16 นิ้วใส่โชจี้ก็กำลังสวยค่ะ อยู่ที่ประมาณต้นคอนะคะไร้รอยต่อไร้รอยขาด เป็นงานอิตาลีนะมีตอกอิตาลีนะคะมีตอกโค้ดนั่นนี่เรียบร้อย ใหม่มาก ใหม่มาก แล้วก็สร้อยคอนะบอกเลยว่าค่อนข้างที่จะหาสมบูรณ์ยากนะคะ ต้องเช็คตรงตัวเรือนว่าขาดไหมเช็คตะขอว่ารวมไหมอะไรเงี้ยเช็คละเอียดสุดๆเลย เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าคุณชอบนะคะ เราตรวจสอบมาให้อย่างละเอียดแล้ว สนใจรับได้เลยค่ะ วันนี้จบลงแล้ว 5 รายการชอบรายการไหนอย่างไรโทรได้ส่งข้อความได้ตลอด 24 ชั่วโมงค่ะ อัสสลามุอะลัยกุม สวัสดีค่ะ